สวัสดีครับพี่น้อง อยู่อำเภอใหม่ครับผม มีโอกาสมาอำเภอใหม่ อำเภอสหัสขันธ์ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออำเภอใหม่ ไปตำข้างในได้ครับผม บรรยากาศดีๆ ครับผม ใต้ธรรมชาติอันงดงามเขียวขจี ข้างล่างจะเป็นลำธารพี่น้อง ด้านหลังจะเป็นคาเฟ่พี่น้อง มีกาแฟสด มีชา ทุกเมนูแหละครับผม ของหวานก็มี น้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยครับผม อร่อย อร่อย และที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตำรสชาติครับผม มีเบิ้ลครับพี่น้อง งานนี้เขาบอกว่ามีเบิ้ล <laughs> เพราะมันแซ่บพี่น้องครับ ชมบรรยากาศข้างในครับผม อันร่มรื่นครับผม ก็จะเป็นสะพานครับ ย่างเข้าไปครับผม ภาษาลงลึกนิดนึงนะครับผมเด้อ ย่างก็คือไอ้เดินนะครับผม ภาษาอีสานครับ บรรยากาศข้างในร้านก็มีผักบริการ มีน้ำดื่มฟรีครับผม นี่ครับ เคาน์เตอร์ลวกเส้นครับ จะเอามาม่า บะหมี่ วุ้นเส้น น้ำใส น้ำตก มีหมดครับผม เส้นหยังก็มีหมดครับผม บรรยากาศในร้านครับ ชิลๆ พี่น้องครับผม นั่งทำงานก็ได้ กินกาแฟก็ได้ ไวไฟมีให้ใช้ฟรีพี่น้อง ตรงสี่แยกนะครับผม อำเภอสหัสขันธ์ครับผม เลี้ยวซ้ายเลยทางสิไปสะพานเทพสุดา 700 เมตร อยู่ด้านซ้ายมือครับ เจอเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออำเภอใหม่ อร่อยมาก งานนี้มีเบิ้ล เพราะมันอร่อยมากครับผมพี่น้องครับ นะครับผม เดี๋ยวสิพาไปตำครับผม ไปตำเบิ่งเลยว่ามันแซ่บส่ำใดครับผม นี่ครับผม สั่งแล้วครับผม นะครับผม มีเบิ้ลสองครับผม นะ มีหลายเมนูครับผม ลวกจิ้มก็มีพี่น้องครับผม การันตีความอร่อย นี่คือลวกจิ้มครับ น้ำจิ้มแซ่บรสเด็ดพี่น้อง ครับผม หมกเนื้อ หมกหมู หมกตับ หอมๆ น้ำซุปเข้มข้นครับพี่น้อง ไม่ต้องปรุง ซดกลั้วก่อนคำแรก อร่อยมากนะ ใครชอบปรุงก็ปรุงไป มีกะปิ มีพริกขั่วนะ มีพริกสด พริกเผา อร่อยมาก ผักเผือกก็เลือกเอา หยิบมาฟรี น้ำดื่มก็ฟรี สั่งชากาแฟก็ได้ บรรยากาศสุดชิลครับ มีโซนนั่งห้อยขาต่องแต่งๆ ครับผม ลูกค้าก็เข้ามาบ่ขาดสายเลยพี่น้อง การันตีคอนเฟิร์มด้วยลูกค้าครับ แต่ละมื้อครับผม โดยเฉพาะช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ตั้งแต่ 10 โมงฮอดประมาณเย็นๆ นะพี่น้อง 4 โมงแลงนะครับผม ร้านเปิด อร่อยมาก คอนเฟิร์มครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออำเภอใหม่ครับ